ชมบรรยากาศ
<coughs> ได้ไหมหูหนู
ตอนพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ
ได้ดี เน้นหนึ่ง หนึ่งกับตัวไหนครับ 41 ครับ เห็นชัดไหม
เขียนป้ายตัวหนังสือใหญ่ไว้บนเขา คืออยู่รีสอร์ทเมืองกาญ
อันนี้ตะเคียนไหมครับ
ผม ห้องน้ำยังบ่แล้ว ศาลาวัดก็บ่
อันนี้ใช่ต้นตะเคียนไหมครับเนี่ย
งานรอหลายอย่าง
ไม่แน่ใจครับผม
ใช่ครับ งานรอหลายอย่างเลยครับผม
เอาดอกไม้มาวางเฉย
ไอ้นอนกกอกบ่ชิดบ่ได้นอนครับ เพิ่นไปนอนนครพนมเด้อครับผม พาโดรนดูห้วยสวยดีค่ะ ครับผม
ขอเจ้าแม่
ก็อย่าเพิ่งย่างเลยครับ ให้นั่งเซาเมื่อยพอครึ่งชั่วโมงกันแน่ เดี๋ยวนี่อยากเบิ่งห้วย นี่ห้วย ห้วย น้ำขุ่นครับ น้ำขุ่น นอนสกล เอานอนสกลเหรอ ไม่ใช่นอนนครพนมเหรอ กลับนครพนมจะแวะไปเบิ่งหน้าแอดชิดครับผม ที่ว่าจะเอาผ้าสามสีไปผูกพี่อ๋อ <laughs> ได้ครับ ได้ครับ ถ้าถูกหวย โอเคครับ โอเคครับ
วิวสวยนะครับ วิวสวย วิวสวย
ฝนตกเด้ ว่าซั่นว่า สวย สวยมากครับผม
แต่ว่ามันน้ำมันซัดไปหมดแล้วไง ก็ดินไม่มี ก็เพิ่งตกขึ้นมา
ไผกวนพี่อ๋อ เดี๋ยวไปด่าคนก่อน เดี๋ยวมาครับผม
หลังแม่ตะเคียนบรรยากาศสวยมากเลยนะครับ มีเทือกเขาด้วย โอ้โห สวยจริงๆ งาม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  บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ
แต่ก้อนเด็ดดีกว่าได้ไหม มันดีกว่า กินให้ กินให้
ก่อนเด็กกับเขาไม่เอาลงมือได้ยังไง
แม่นมาสายอยู่ เอาน้ำเจ้าอีกสอง
อย่าติ้ง อย่าติ้ง อย่าติ้ง
จ้า เบียนคือ ได้แล้ว 46 1564
เอาร้องเพลงหน่อยจะได้คึกคืนเหงาซะเหลือเกินวันนี้
เนี่ยถ่ายให้ดิฉันเอาแว่นให้เขาใส่เนี่ยถ่ายให้หน่อย
เอาให้ใส่
เอาของพี่ได้ไหมแล้วส่งให้คุณดูมันไม่ได้อะเอา ตัวเท่าไหร่อ่ะกางเกง
ใส่แว่นตาเลย เห็นผ้าทอง
คุณยายหันหน้าไปทางนี้หน่อย
300ลดให้ 270
เมื่อกี้ไม่กล้าซื้อ200เอง
โอ้ ใช่ไหนดูเป็นงูไปไหม อันอย่างนี้แล้ว
เป็นอะไรไม่ยิ้มวันนี้ไม่ยิ้มทั้งวันโอ้โหเอ็กท่าเลยนะครับ
โอ้ ลายลายมันมี 200อันนี้น่ะ
เอ็กท่าเลย โอ้โหนี่นะครับ
เข้าใจไหม
สวยสวยสวย
อันลายลายนี่ก็ได้
ไม่ สวยเท่ากัน
เท่ากันไหมปีเดียวกันวันเดียวกันเดือนเดียวกันค่ะ
เท่ากันเท่ากันนะครับ
เอาไหมอันลายลายน่ะ
ฮะ
เอาไหมลายลาย
เดี๋ยว
อันที่เจ้าฝันนะคอยจะติดใจ
นั่นไงเดี๋ยวแล้วจะมีของมันเกี่ยวกัน
พญานาคสามตัวเกี่ยวกันและมีคนกดหัว
ไม่ใช่กดหัวหางอ่ะของเขา
หรือเอาเข้าร้านเอาเข้าร้านแม่สวย
หางไม่ใช่หัว เกลียวมันเหมือนแบบเขาจะตีเราอ่ะ
ครึ่งตัวนะครึ่งตัวนะครึ่งตัวนะคะ
ฝันว่าอะไรนะ
กันนะ
ฝันว่างูสามตัว
ใครฝันมั่ง
ฝันเหมือนผมเลย
อ้าว
ผมฝันว่า
ภาพมันเบลอ โอเค
ก็จริงหรือเปล่าเขาพูดจริงเป่ล่า
ห นึ ง
ผมฝันว่าเป็น
สอง
เดี๋ยวคุณถ่ายรูปก่อน
แต่เป็นคู่กันนะพันกันอยู่นะ
ไม่ได้เอาเสียไปละ
ใช่
หนึ่งสองสาม
บริการเดี๋ยวให้เขาละ
โอเค
มีสีขาวสีอะไร
แน่เอออ่ะ
ใช่
พูดก่อนให้เขาพูดก่อนอย่าให้เขา
สีน้ำเงิน
เนาะ
แบบมันจะพันกันอยู่เหมือนแฝดน่ะเหมือนแฝดน่ะ
แล้วหน่อยส่งให้พี่ยุนะ
โอเคค่ะ
สามคู่ทีแรก พันกันอยู่ผมก็นึกว่างูอะไรเป็นอย่างนี้ผมก็เลยจะไปเอากล้องมาถ่ายในความฝันนะผมบอกพอดีแล้วผมจะถ่ายลงคลิปพอดีอยู่ดีแยกออกจากกันเลยแยกกันเป็นคู่ใครคู่มัน
แล้วไง
มีสีฟ้าสีอะไรแล้ววันที่แห่พระนาคปกมานะผมมาเจอพระนาคปกพอดีผมขนลุกเลยนะ
สีขาวมีไหม แล้วมีขาวไหม
มีขาว แล้วมาพัน
แล้วมันทำอะไรกัน
ตรงขาผมเนี่ย มาพันตรงขาผม
เอา
ทีแรกผมคิดว่าผมงูผมว่างูกัดผมก็เลยสะบัดแต่มันไม่ใช่งู
แต่อันนี้เราไม่ใช่งูมันเป็นเกลียว
แต่เป็นพญานาค
ก็รู้แล้วอันนี้นะมันไม่ใช่งูแต่วันนั้นน่ะ มีคน อยู่ ร้อยเอ็ดขี่รถมาแล้วก็งูลอยข้ามทางค่ะเดี๋ยวเราถือ
ไหนแบบนั้นน่ะไม่เห็นมี
นี่
เศษ
เนี่ย
ถือเศษแล้ว
ครับ
นี่
ให้ค่อยบุญให้เดี๋ยวยามเลงได้ใช้ไผ่ไปพันหนึ่ง
แล้ว
ไม่เอาคู่
คุณป้าเมื่อไหร่จะ
นี่
ได้แสน
ก็ค่อยสิฮู้จักนะว่าเจ้าพันเกี้ยวบ่
อ่า
อันนี้ละ อันนำมาหานี่ละ
ครับ
เจ้าก็มีชื่อเสียงย้อนอันนี้ละ
ครับ
ตะกี้ไผสิฮู้จักเจ้า แล้วว่ามาตั้งแต่ลุงพลยังบ่ทันเฮ็ดเฮือนก็ยังบ่ได้ฮู้จักเจ้า
แมนอยู่
บ้านนี้ก็ บ้านนี้เจ้าเอาเรื่องจริงวันนี้เจ้าก็เลยมาไปถ่ายคลิปยายจำลอง
ใช่แต่ อยู่กับเขาจนรุ่นบุกเบิกยังไม่มีคนรู้จัก
แม่
คน
ไปถ่ายคลิปกับค่อยมือเล็กมันดังเจ้านะ
ใช่ไหม
กับมือไข่มุก
<laughs>
เออ
ไอ้มันดังตรงดังไข่มุกนี่แหละ เขาเรียกว่าไข่มุกตรงเตง
อืม
เล่าความฝันนะครับเล่าความฝันพอดีมี FC ป้าจำลองมาก็ฝันมันตรงกันกับลุงม่วนเด้อ ฝันเห็นพญานาคนะครับ บรรยากาศ ช่วงเย็นๆก็ อากาศดีมากนะครับ เย็นสบาย
สีแบบนี้บอก
คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีและสวัสดีขอบคุณครับ